หมอพูดแล้ว จ้าวลู่ซือ ป่วยเป็นอะไร ทำไมพูดไม่ได้ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล เมื่อจ้าวลู่ซือนางเอกซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังของจีน มีข่าวลือว่าเธอป่วยหนักจนไม่สามารถพูดได้ และต้องนั่งรถเข็น ท่ามกลางความเป็นห่วงจากแฟนคลับทั่วโลก ล่าสุดเพื่อนสนิทของเธอออกมาเผยข่าวดีว่า อาการของจ้าวลู่ซือเริ่มดีขึ้น และสามารถพูดได้บ้างแล้ว ด้านหยาง ฉงไฉ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวช ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า หากไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเกิดจากการบาดเจ็บในสมอง อาการดังกล่าวอาจเกี่ยวข้องกับภาวะบกพร่องทางการสื่อสารจากสภาพจิตใจ ซึ่งมีสาเหตุมาจากความเครียดและปัจจัยทางอารมณ์เช่น ความบอบช้ำทางจิตใจรุนแรง จากเหตุการณ์การสูญเสียหรือว่าอุบัติเหตุสำคัญ ความเครียดสะสมระยะยาวเช่น ปัญหาครอบครัวหรือการถูกกดดันในที่ทำงาน การแยกตัวจากสังคม การขาดการสนับสนุนทางอารมณ์ แพทย์ยังเตือนถึง สาม สัญญาณที่ควรเฝ้าระวังไว้ได้แก่ การนอนไม่หลับ เรื้อรัง เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในชีวิตที่กระทบจิตใจ และปัญหาการพูดหรือสื่อสาร สำหรับแนวทางการรักษาอาจต้องอาศัยการบำบัดแบบบูรณาการเช่น การพูดคุยกับนักจิตบำบัด การฟื้นฟูความสามารถในการพูด รวมถึงการผ่อนคลายความเครียด โดยระยะเวลาฟื้นตัวของแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการ และการสนับสนุนจากครอบครัวและสังคม แฟนคลับยังคงส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามให้กับจ้าวลู่ซือ และหวังว่าเธอจะกลับมาแข็งแรง และพร้อมสร้างรอยยิ้มผ่านผลงานใหม่ในเร็วๆนี้ ทางทีมงานเราก็ขออวยพรให้จ้าวลู่ซือกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ